เอ๊ะ พี่เนตรพี่เนตร ถามหน่อยสิ เนี่ยมีคนมาขอ add เป็นเพื่อน เอ๊ะ เป็นใครหรอ นิมรู้จักหรือเปล่าล่ะ ไม่รู้จักเลย แต่เข้าไปดูโปรไฟล์แล้วดูดีมากเลย ขับรถหรูด้วยนะ ไม่มีเพื่อนร่วมกัน แล้วอยู่ๆมาขอ add มันแปลกๆอยู่นะ ก็เป็นไปได้นะ อาจเป็นเพื่อนของเพื่อนที่มาขอ add เป็นเพื่อนก็ได้ แต่นิมก็คิดไม่ออกว่าเคยเจอที่ไหน ไม่เคยเจอ แต่มาขอ add เป็นเพื่อน มันดูแปลกๆอยู่นะ ในโลกออนไลน์เราสามารถสวมบทบาทเป็นใครก็ได้ ต้องระวังโดนหลอกนะ แต่ที่แน่ๆ เราไปถามครูกันดีกว่า
การเชื่อมโยงกันด้วยเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่ประกอบไปด้วยผู้ใช้งานจำนวนมาก ต่างเพศ ต่างชาติ ต่างภาษา และมีอายุที่หลากหลาย เป็นการเพิ่มโอกาสให้เกิดการติดต่อสื่อสาร และเข้าถึงข้อมูล แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นการเพิ่มโอกาสที่ทำให้เกิดความเสี่ยง และการหลอกลวงออนไลน์ได้ด้วย สี่ ความเสี่ยงสำคัญที่เราต้องระวังบนโลกออนไลน์ หนึ่ง ความเสี่ยงที่เกิดจากการถูกหลอกลวงจากคนแปลกหน้า เป็นความเสี่ยงที่พบมาก เช่น การเข้ามาขอความรัก เข้ามาจีบ เข้ามาสนิทสนม ด้วยวัตถุประสงค์ร้าย เรียกว่า romance scam คือมิจฉาชีพที่ต้องการหลอกลวงเอาเงิน ผ่านทางช่องโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะโซเชียลเน็ตเวิร์ก โปรแกรมแชท หรือแอปหาคู่ มิจฉาชีพมักจะสร้างโปรไฟล์ปลอม ทำให้ตัวเองดูดี หน้าตาดี การศึกษาดี ชาติตระกูลดี แต่งตัวดี มีชีวิตหรูหรา แล้วทำทีเข้ามาสนิทสนม เข้ามาจีบ เข้ามาหว่านล้อมด้วยคำพูดหวานๆ ให้ข้อมูลแลกเปลี่ยนไปมา ที่ยังคงยืนยันว่าตัวเองมีโปรไฟล์ที่ดี จนเหยื่อตายใจ หลงเชื่อว่าคนนี้มีตัวตนจริง จากนั้นก็แต่งเรื่องปลอมเพื่อให้เหยื่อส่งเงินไปให้ เช่น อยากแต่งงานด้วย อยากทำธุรกิจด้วย ส่งของขวัญแพงๆมาให้ หรือตัวเองหรือญาติกำลังป่วยหนัก หรือข้ออ้างมักจกลมที่ว่า ให้เหยื่อโอนเงินไปให้ก่อน เพื่อเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้น และจะบินมาหาเพื่อแบ่งผลกำไรทางธุรกิจให้ แต่ที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือ อาจชักชวนให้เหยื่อมีกิจกรรมทางเพศแบบเปิดกล้องออนไลน์ คุย sex phone หรือชักชวนให้ไปมีเพศสัมพันธ์ คนร้ายจะแอบบันทึกภาพและเสียงไว้ แล้วนำมาแบล็กเมลทีหลัง การตกเป็นเหยื่อแบบนี้ นอกจากจะสูญเสียเงินแล้ว ยังมีผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจอย่างหนักหน่วง สอง ความเสี่ยงจากการซื้อสินค้าออนไลน์ที่ทำให้เราเสียเงินฟรีๆ เนื่องมาจากโฆษณานั้นใช้เทคนิคการเอาเปรียบหรือชวนเชื่อให้ซื้อสินค้า ลดราคาเกินจริง ให้ราคาถูกมากกว่าไม่น่าเชื่อ และเราก็เห็นแก่ของถูก แจกหรือแถมสินค้าในปริมาณมากๆ แอบอ้างสรรพคุณเกินจริง เช่น กินแล้วรักษาได้ทุกโรค ชักชวนให้ซื้อสินค้า แลกกับการบอกเลขเด็ดสำหรับการพนัน สาม ความเสี่ยงจากการถูกหลอกลวงไปทำงาน โดยเฉพาะการขายแรงงานที่ต่างประเทศ จูงใจให้เราเห็นแต่แง่ดีว่ารายได้เยอะ งานสบาย แอบอ้างบริษัทดูน่าเชื่อถือ อ้างคนดังๆ หรือคนมีสีมีเส้น บอกว่ามาจากคนนั้นคนนี้บอกต่อกันมา พูดจาเร่งรัดเกินจริง ให้รีบจอง อีกทั้งให้เดินทางด้วยวิธีแปลกๆ ต้องหลบซ่อน อ้างว่าจะพาไปเป็นแม่บ้าน เป็นเด็กเสิร์ฟที่ต่างประเทศ ไปเที่ยวด้วย ทำงานด้วย แต่ความจริงแล้วหลอกไปค้าประเวณี หรือบางครั้งความเสี่ยงนี้อาจมาจากคนรู้จักกันเองก็ได้ ซึ่งข้ออ้างทั้งหมดนี้ ถ้าเราไม่ไต่ตองให้ดีว่างานสบาย เงินเยอะไม่มีอยู่จริง ก็อาจทำให้เราตกเป็นเหยื่อได้ง่ายๆ สี่ ความเสี่ยงจากการสูญเงินบนโลกออนไลน์ จากการพนันออนไลน์ที่มักจะมีกลลวง เช่น โฆษณาชวนเชื่อผ่านสื่อออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ที่เราชอบเข้าไปดู โดยเริ่มต้นโดยการให้สมาชิก และทดลองเล่นฟรี และบันทึกข้อมูลของเราไว้ รวมถึงเลขที่บัญชีที่เราจะเอาเงินเข้าเมื่อได้รางวัล เล่นง่าย เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา และบางครั้งก็มาในรูปแบบของเกม ซึ่งเจ้าของเว็บจะทำให้เราตายใจว่าเล่นได้แล้ว ทำให้เราอยากเข้าไปเล่นเรื่อยๆ ท้ายที่สุดก็เสีย ทำให้เราอยากเอาชนะ แต่กลับเสียเงินหนักกว่าเดิม ถอนตัวไม่ขึ้น ความเสี่ยงสูญเงินจากการเล่นแชร์ลูกโซ่ออนไลน์ มักเริ่มต้นด้วยการชักชวนเหยื่อให้ร่วมลงทุนในโครงการใหญ่ของรัฐ หรือธุรกิจใหญ่ๆ เช่น น้ำมัน ทองคำ เก็งกำไรจากเงินต่างประเทศ ลอตเตอรี่ โดยอ้างว่ามีบริษัทที่ทำการชัดเจน มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ และอ้างว่าได้รับผลตอบแทนสูง แล้วมุ่งหาสมาชิกเพิ่ม โดยให้ค่านายหน้ากับเหยื่อ เพื่อให้เหยื่อชักชวนคนมาลงทุนมากๆ ความเสี่ยงสูญเงินจากการเล่นหุ้นออนไลน์ คนร้ายมักจะชักชวนให้ลงทุนในหุ้นต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตั้งตัวเป็นผู้รู้สอนเรื่องการลงทุน หลอกให้เหยื่อเสียค่าเรียนแพงๆ แลกกับการบอกหุ้นเด็ด หรือจะเป็นตัวแทนเอาเงินไปลงทุนให้ โดยได้กำไรมากกว่าเล่นเอง โดยไม่ต้องเสียเวลา ซึ่งแรกๆจะทำให้เหยื่อตายใจ เช่นได้กำไร แต่พอสักพักหนึ่งก็หายไป หรืออาจได้รับเงินตอบแทน แต่สุดท้ายพอรวบรวมเงินได้มากๆ ก็ปิดเว็บไซต์และบริษัทหนีไป เราจะเห็นได้ว่ามิจฉาชีพและภัยแฝงมีหลายรูปแบบ ทั้งหลอกให้เสียเงินไปจนถึงเสียชื่อเสียง เราต้องรู้เท่าทันสื่อ มีสติหยุดคิด วิเคราะห์ต่อ ประเมินได้ และใช้ให้เป็น ซึ่งก็จะช่วยป้องกันตัวเราไม่ให้ตกอยู่ในความเสี่ยง และการหลอกลวงออนไลน์ได้ ที่สำคัญ เราต้องไม่โลภจนลืมมองความจริง หมั่นตรวจสอบข้อมูลที่เราได้มาอยู่เสมอ ถ้าพบเห็นการชักชวนการลงทุนที่น่าสงสัย สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ กระทรวงการคลัง โทร หนึ่งสามห้าเก้า หรือ สคง โทร หนึ่งสองหนึ่งสาม ค่ะ